สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ Kongsin Channel วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการถอดประกอบเครื่อง wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ถอดชุดบนนะครับชุดบนนะครับ โดยมีการแยก อ่า แยกวาล์วนะครับ แยกฝานะครับ ตอนนี้เราก็ถอดฝาข้างนะครับ อย่าลืมตั้ง mark นะครับตั้ง mark นะครับนะครับ mark นะครับ ต้องตั้งด้วย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับก็คือ ดู วิธีขั้นตอนในการถอดประกอบนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับจับ เฟืองนะครับ ในการถอด คลายน็อตนะครับ
ขึ้น
มันขึ้นดิ
มันมันมันแน่นนะอาจารย์
ก็แน่นดีนะ รถที่ไหนก็แน่นดี
เออเดี๋ยวกันแน่เอ้า
แน่นจริงว่ะ
ฉันเข้าไว้ใช่ไหม
อ้าวอาจารย์บอกมันขึ้นผมก็ไม่บอก ผมว่า
กดลง
ทำไม่ได้
เดี๋ยวนะ กดลงดิโอ้โห ตายแล้วออกคลิปแล้ว
ลองแล้ว
ตอนนี้ก็ เอา เฟือง timing นะครับออก คลายน็อตนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ เอาโซ่ออกนะครับ เวลาคลายนะครับหรือขันก็ควรทะแยงมุมนะครับ โจทย์นี้นะครับเราให้ถอดประกอบชุดบนนะครับภายในเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ไวนะครับแล้วก็ถูกต้องด้วย ตามขั้นตอน คู่มือนะครับ เรียบร้อยแล้วครับถอดฝาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะถอดปลั๊กเก็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเราไม่ซ้อมลงมือทำเนี่ยก็จะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เกิดข้อผิดพลาดได้
เดี๋ยวไปชาร์จด้วยกัน
นะครับทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับ อันนี้เราถอดประกอบชุดบนนะครับของ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ Honda นะครับอันนี้คือ เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ดูวิธีและแนวทางในการถอดและประกอบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยครับ อ่าถอดชุดแกนนะครับ กระเดื่อง มันจะมีทั้งไอเดียไอเสียนะครับ ก็ ต้องถอดถอดแยกนะครับ บางทีกล้องผมอาจจะตามไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่าเราทำงานจริงนะครับ อันนี้คือของจริงนะครับ
อันนี้แน่นแน่นอนแน่นตึบเลย ไม่เคยถอด
เอาเอาไปเอา
นี่ตอนนี้ตอนนี้เหลือนะครับ
วันจะคืนหรือเปล่า
อ่าเท้าลูกเบี้ยวนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ทำการ อ่า ถอดออกมานะครับ ตอนนี้กำลังแยก อ่าวาล์วก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือพิเศษคือตัว C-Clamp นะครับ ของ Honda นะครับ ทำคนเดียวนะครับ คนเราจะเก่งเนี่ยต้องฝึกฝนทำคนเดียวครับ เก่งแน่นอนนะครับ อ่าถอดแยกเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เอาวาล์วมานะครับ ต่อไปถอดวาล์ว ไอเสียนะครับ เมื่อกี้วาล์วไอดีนะครับ ต่อไปวาล์วไอเสียนะครับ วาล์วไอดีนี้จะใหญ่กว่าวาล์วไอเสียนะครับ ข้อสังเกตนะครับ นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ไอ ดี จะใหญ่กว่าไอเสียนะครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงไอดีถึงใหญ่กว่า Y เสียครับ
ก็ไอดีต้องการอากาศครับ ต้องการ เข้าสู่ห้องเผาไหม้
ไอดีคืออะไรฮะ
ไอดีคืออากาศกับน้ำมันผสมกันนะครับ
อืม
ครับ ก็เขาก็เรียกไอดีนะครับ
ทำไม ไอ
ต่อไปนะครับ
เผื่อคนเขาอยากรู้ไง
อ่า ถอดลูกกิ้งนะครับ ลูกกิ้ง โซ่ล้อลิ้นนะครับ เราก็เราก็ถอดเสื้อออกมานะครับ ถอดเสื้อ ไม่ใช่ว่าร้อนนะครับ ถอดเสื้อ แต่คือถอดเสื้อ เสื้อสูบของรถจักรยานยนต์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวก่อน
นะครับ ช่วงนี้มันก็คือเครื่องนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับ
ครับ
เรา เครื่องนี้ไม่เคยถอดมันก็เลยครับติดแน่นนะครับติดแน่น ดูนะครับเห็นไหมครับประเก็น ขาดเพราะว่าเครื่องนี้ไม่เคยรื้อจริงครับเครื่องนี้นานนะครับ ดูจากหัวลูกสูบได้ครับเห็นไหมครับ เป็นเครื่องเก่านะครับ
นั่นแหละ
เมื่อกี้นะครับแคมที่อยู่กับอ่า กับฝาสูบนะครับก็ออกแล้วนะครับก็คือเราใช้น็อตนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีเกลียวอยู่นะครับแล้วก็ใช้น็อตหมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อ่าออกมาแล้วครับเสื้อสูบกับฝาสูบ ต่อมานะครับลูกสูบต่อไปครับ ข้อสังเกตนะครับก็คือว่าทำไมเอาผ้ายัดเข้าไปครับเพื่อ เราต้องยัดไว้นะครับเผื่อ สิ่งแปลกปลอม เข้าไปข้างในนะครับ ครับ บางทีกิ๊บล็อกอาจจะหลุดเข้าไปได้หรือบางที
การกิฟมันไม่มีมันไม่มีเขี้ยว
อาจจะ
เออนี่ไง
มีอะไรเข้าไปนะครับ อย่างกรณีนี้ครับ ใช้เหล็กแหลมนะครับ ในการ
ถ้ามันจะเป็นไก่พวงจิ๋วๆนะ
งัดออกมานะครับ
เห็นไหม
เวลาทำต้องเอามือ บังไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะ หาย ไปกับสายลมนะครับมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับมันถ้ามันกระเด้งหายแล้วมันหาไม่เจอนะครับ นะครับนะครับคือ คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ คือตัวนี้นะครับที่ถอด เราก็ใช้ตัว ที เบอร์แปดนะครับ ดันอ่า สลักลูกสูบออกนะครับ อาจจะออกยากนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องนี้ก็เพิ่งใช้งานมานะครับ เอามาให้ถอดมาให้รื้อนะครับ ดูจากหัวลูกสูบได้ครับเห็นไหมครับ เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ติดนะครับแข็งนะครับแล้วก็ไม่เคยถอดเลยนะครับ ใช้ตัวช่วยนิดนึงครับใช้ค้อนยางเคาะ เบาๆนะครับก็หลุดออกแล้วนะครับ
อันนั้นถอดออกเลยก็อย่าง
เวลาใส่ก็อย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ชโลมมันนะครับต้องชโลมมันเพื่อความหล่อลื่นนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ
แอบบูเดี๋ยวนี้แยก
บูทถอดไม่ออก ผมเอาคีมบีบผมก็มันจะบี้ไงครับ
ไม่รู้ว่าแหวนเนี่ยยัง แหวนยัง แหวนตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับแหวนไม่ตายนะครับ
เออตาม
ส่วนแหวนนะครับเราใช้มือนะครับใช้มือนี่นะครับเป็นตัวเป็นการถอดนะครับ มือดันเข้าไปแล้วก็
ร้านนั้นอย่าลืมถอดนะรู้ว่าร้านนั้นแตกทิ้ง
งัดขึ้นมานะครับอย่างงัดกว้างมากถ้างัดกว้างปุ๊บแหวนหักทันทีเลยครับต้องระวังนะครับระมัดระวังดีๆนะครับ ชิ้นส่วนทุกอย่างมันมันคมนะครับอย่าให้เกิดอันตราย กับมือเราได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับ แหวนตัวที่หนึ่งออกไปนะครับ ตัวที่สองออกแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ ขั้นตอนในการถอดนะครับก็ ก็เสร็จสิ้นนะครับต่อไปนะครับเราจะเริ่ม ประกอบนะครับ ก่อนอื่นเมื่อกี้เราถอดลูกสูบสุดท้ายเราก็ประกอบลูกสูบก่อนนะครับ มีแหวนนะครับ แหวนอัดแหวนน้ำมันนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ดู วิธีและแนวทางในการถอดประกอบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบ อภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้คือการ เรียนจริงครับนักเรียนเราเรียนจริงนะครับได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ทำเอง ศึกษาเองนะครับ ถ้าทำถูก นะครับ ผิด ผิดอะไรก็ก็มีคนแนะนำครับ
เองมาเช้าๆนะเว้ยเราจะไปหาอะไรกินก่อนข้างหน้า
น้ำมันต้องชโลมนะครับ เพราะว่าทุกชิ้นส่วนจะได้หล่อลื่นนะครับ ต่อมาก็ต้องใส่ กิ๊บล็อกนะครับ เราใส่ด้านหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่สลักสูบตาม แล้วก็ค่อยล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะ ง่ายนะครับ
ตอกได้ไหมอาจารย์
มือดันเข้าไปมั้งได้ไหม เออ ให้มันตรง อืม ตัวจีดันเข้าไปนิดนึง เออ แล้วก็ล็อก กิ๊บล็อกไป ระวังนะมือเอามือป้องไว้ด้วยหาย หาไม่เจอนะ กิ๊บล็อกนะครับ ดูดีนะครับ อย่าให้มันตรงกับร่อง นะครับ ต้องอย่าให้ตรงร่องนะครับ เราต้อง ขยับ ให้เยื้องๆกันไปกัน ให้เยื้องกันนะครับ ต่อมานะครับ ประกอบ เสื้อสูบนะครับ ก็ชโลมมันนะครับ อันนี้ประเก็นเราไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราแค่ ถอดประกอบเรียนรู้นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ปกติต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เมื่อประเก็นมันขาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ราดสัมผัสนะครับ ได้ไหม ขยับเยื่อ ถ้าได้มันจะก๊อปดีเลย ระวังมือแล้วกัน โอเคใส่โซ่ก่อน นี่คือการฝึกฝนนะครับในการซ้อมนะครับถอดประกอบ เวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ถ้าเราซ้อมบ่อยๆนะครับเราจะ อันนี้คือให้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับในการถอดประกอบนะครับ ตอนนี้เวลาก็ เวลาที่ผมจับไว้นะครับ ก็ประมาณ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ อันนี้คือนักเรียนปวชหนึ่งนะครับปวชหนึ่งนะครับ ซึ่งจักรยานยนต์เนี่ย เขาต้องเรียนอยู่แล้วครับเป็นพื้นฐานเลยนะครับในการเรียนช่างยนต์นะครับ เมื่อเสร็จใส่เสื้อสูบแล้วต่อไปแล้วก็ประกอบนะครับประกอบฝาสูบนะครับ ไอ ดี เอ เสียนะครับวาล์ว ไอ ดี เอ เสียอย่าลืมชโลมมันนะครับ นี่ครับเวลาใส่นะครับเราใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ก็เรียกว่า C-clamp นะครับ คนเดียวทำคนเดียวนะครับ นะครับ ถ้าเมื่อเข้าแล้วก็ค้อนตีหน่อยนิดนึงครับเพื่อให้มัน ลงล็อกพอดีนะครับ ค้อนต้องเป็นค้อนยางนะครับหรือค้อนพลาสติกนะครับ เป็นค้อนเหล็กไม่ได้นะครับ เดี๋ยวชิ้นส่วนเกิดการเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เราใส่ตรงนะครับ แล้วก็มือประคองนะครับ อันนี้อ่าเข้าแล้วนะครับอ่าค้อนนิดนึงเอาโอเคนะครับ ใส่ อ่าพารูเบี้ยวนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็ประกอบชุดกระเดื่องนะครับ หมุนมันยังจะมีร่องเหรออ่า อ่า น้ำมันชโลมหน่อย ตรงรูตรงอะไรเออ อ่ะตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับทุกครั้งนะครับเราใช้ผ้านะครับทำความสะอาดหน้าสัมผัสหน่อยนะครับ
เนี่ย
อ่าเช็ดไปเลย โอเคอ่าทำความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วค่อยประกอบ นี่ครับก็นะครับ ขัน อ่า ขันฝาสูบนะครับ มันก็จะมีค่าแรงบิดนะครับอยู่ที่ยี่สิบ
อยู่ที่สิบสามนิวตันครับ
นะ
สิบสามนิวตัน
สิบสามนิวตันเมตรนะครับ ส่วนน็อตฝาสูบถึงจะเป็น เอาเนี่ยอันนี้มันฝาสูบนะครับ
น็อตฝาวาล์ว
ไอ
สิบนิวตัน น็อต
อ่า
เพลาลูกเบี้ยวเฟืองเพลาลูกเบี้ยวยี่สิบเจ็ดนิวตัน
อันนี้ อันนี้ใส่นะ
สิบสามนิวตันครับ
สิบสาม
ไอตัวฝานั้น
อ่าฝาเนี้ย
สิบนิวตันครับ
สิบนิวตันอ่า
แล้วก็เฟืองเพลาลูกเบี้ยว ยี่สิบเจ็ดนิวตัน
ยี่สิบเจ็ดนิวตัน
บล็อกบล็อกหัวเทียนสิบหกนิวตันครับ
อ่าครับ ต้องจำค่าด้วยนะครับจำค่าแรงขันให้ได้นะครับ แล้วประกอบนะครับเฟืองอ่าโซ่เราลิ้นนะครับก็มันจะมี mark บอกนะครับมันจะมี mark อ่า มันจะเป็น mark เป็นขีดนะครับ เห็นไหมครับ mark นะครับให้มันให้มัน ขนานกับ อ่า ฝานะครับเห็นไหมครับ mark ที่จานไฟต้องเห็นไหมครับต้องตรงนะครับ ครับเราใช้ไปนะครับขันค่าแรงบิดนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ อ้าวเมื่อเมื่อได้ยินเสียงดังแก๊กแล้วก็พอนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการถอดประกอบเครื่อง เวฟ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ